งามมากครับคุณผู้ชมงามมากๆเลยนี่ สูงขึ้นไปเลยนะครับนี่ เอ้ยเรียงกันสามต้นเลยเอาดูเป็นแนวเดียวกันเลยครับใบนี่สีเขียวนะครับดูดีนะครับกิ่งก้านสาขาก็แตกออกไปนะครับต้นพะยูงใหญ่ครับคุณผู้ชมนี่ พะยูงนะครับนี่ อุ้ยอย่างงามนะครับ ประดู่ป่านะครับคุณผู้ชมต้นเขาจะสวยนะครับสีนี่เข้มเลยนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาดินเหนือนะครับ ตำบลเขาดินเหนืออำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชม ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นก็คือต้นยางนานะครับที่อยู่หลังป้ายโรงเรียนเลยนะครับเป็นต้นแรกนะครับ แต่คุณผู้ชมครับความน่าสนใจของที่นี่ก็คือไม่ใช่ว่าจะมียางนาแค่ต้นเดียวครับคุณผู้ชม หากแต่นี่ครับจากนี่ไปต้นไปครับเรียงไปมีแต่ต้นยางนานะครับคุณผู้ชมมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ย ผมเห็นแล้วอดใจไม่ได้นะครับโรงเรียนนี้ผมเคยมานะครับเคยมาตอนเด็กๆนะครับเป็นโรงเรียนที่ อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับที่ผมเรียนอยู่นะครับก็เลยอ่ะ เดี๋ยวมามาดูแถวนี้สักหน่อยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับซึ่ง ตอนผมเด็กๆนะครับมานี่ต้นยางนาเหล่านี้ยังไม่โตนะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ครับเขาโตแล้วและผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับต้นยางนาเหล่านี้นะครับ ว่ามันจะงามขนาดไหนครับนี่ นี่ครับคุณผู้ชม มีเป็นสิบสิบต้นเลยนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ หมุนเลี้ยงรายกันไปหน่อยนะครับอันนี้ก็จะมีต้นต้นไม้อื่นนะครับจำพวกหว้านะครับ มีต้นหว้ามีต้นขนุนนะครับอยู่ด้วยนะครับมีต้นสักด้วยนะครับต้นอินทนิลด้วยนะครับ แต่ฝั่งนี้ครับก็จะมีต้นหลักๆก็คือจะเป็นต้นยางนานะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ถือว่าต้น งามเลยนะครับคุณผู้ชม มันสูงตรงขึ้นไปเลยนะครับ ลักษณะลำต้นก็จะเป็นเปลาตรงนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของต้นยางนาอยู่แล้วนะครับโอ้นะครับ โอ้ต้นนี้นะครับไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าเมตรนะผมว่านะครับ และที่อยู่ข้างนะครับก็จะเป็นต้นประดู่ใหญ่ครับคุณผู้ชม เป็นต้นประดู่ป่านะครับประดู่นี่จะมีประดู่บ้านกับประดู่ป่านะครับอันนี้เป็นต้น ประดู่ป่านะครับคุณผู้ชม นะครับ ต้นเขาจะสวยนะครับ สีนี่เข้มเลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะนี่อีกต้นหนึ่งครับคุณผู้ชมต้นยางนาครับอุ้ย มีเห็ดไปเนาะนี่เนาะน่าจะมีเห็ดเกิดเนาะผมจะได้เก็บบ้างนะครับ เออนี่ครับ ผิวเขานี่นะครับอ่ะดูเทียบกับมือผมครับใหญ่ไหมครับ ใหญ่นะครับนี่ สูงตรงขึ้นไปนะครับนี่ ผิวงามนะครับ ใบนี่สีเขียวนะครับดูดีนะครับกิ่งก้านสาขาก็แตกออกไปนะครับมีร่องรอยการตัดเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมีการตัดตัดกิ่งออกนะครับ อาจจะเป็น ไม่อยากให้มันอันตรายนะครับสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับที่มาศึกษาเล่าเรียนเนาะ ต้นต่อไปนี่จะเป็นต้นย่อมๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันจะเล็กกว่าเพื่อนแค่นั้นเองนะครับนี่ ต้นนี้ครับ กับต้นนี้นี่โอ้โหคุณผู้ชม งามมากครับคุณผู้ชมงามมากๆเลยนี่เนี่ยครับ อือ ดูนะครับนี่ สูงขึ้นไปเลยนะครับนี่ เอ้ยเรียงกันสามต้นเลยเอาดูเป็นแนวเดียวกันเลยครับดูเป็นแนวสามต้นเลยนะครับ อือค่อยๆขึ้นไปนะครับนี่ สูงตรงขึ้นไปเปล่าตรงขึ้นไปนะครับนุ่น โอ้โหต้นนี้สี่สิบเมตรไม่อยู่ครับคุณผู้ชมนี่ สูงมากๆเลยนะครับกิ่งก้านแตกออกไปแบบ ยิ่งใหญ่มากนะครับต้นนี้สวยนะครับสวยสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะ มาดูต้นต่อไปครับนี่ อันนี้จะ อ่าเป็นรุ่นพระรองหน่อยนะครับเมื่อกี้ถ้าเป็นพระเอกเนาะอันนี้จะเป็นพระรองหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับนี่ ระยะนี่เขาก็ปลูกห่างมากนะครับคุณผู้ชม เจ็ดเมตรเลยนะครับนี่ แต่ละต้นนี่ ระยะนี้จะทำให้ต้นไม้มันโตได้แบบเต็มที่เลยนะครับไม่ต้องห่วงกังวลว่าจะต้องเบียดชิดกัน อ่า กิ่งแตกออกไปนะครับนะครับเขาไม่ชนกันนะครับ ดูนะครับ <coughs> เนี่ย เมื่อเมื่อเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเนาะครับเนี่ยครับผู้บริหารโรงเรียนนะครับก็ก็มอง อ่าเห็นอนาคตว่าถ้าเราปลูกอีกมันก็จะสวยอีกนะเห็นไหมครับเนี่ย ครูนักเรียนนะครับผู้บริหารนะครับร่วมมือร่วมใจกันปลูกอีกนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นตะเคียนนะครับตะเคียนแล้วก็จะมีต้นยางนานะครับเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมนุ่น เรียงไปนะครับต่อไปเด็กๆเข้ามาเล่นฟุตบอลนะครับหรือว่ามาตีวอลเลย์บอลตรงนู้นนะครับที่สนามมันก็จะมีพื้นที่นะครับในการพักอาศัยร่มเงานะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ต้นไม้ที่ยืนต้นอยู่เป็นหลักอยู่แล้วคือต้นว่านะครับคุณผู้ชม นี่ ซึ่งก็ถือว่าให้ร่มเงาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งนู้นนะครับนอกจากว่าแล้วก็จะมีต้นพะยูงนะครับ มีต้นยางนานะครับ ต้นแดงด้วยนะครับต้นยางนานะครับต้น ตามมาด้วยต้นว่านะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับยางนาก็ยังยังมีอยู่นะครับนี่มีอยู่สองต้นนะครับเห็นไหมครับ ครับ อ่าครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ จะเป็นโรงเรียนนะครับเป็นสำนักงานเป็นพื้นที่ต่างๆนะครับที่มีพื้นที่ใหญ่ๆนะนะครับ เอาต้นไม้ไปปลูกไว้นะครับ ปลูกตอนนี้นะครับ มันก็โตตอนนี้แหละนะครับ ปลูกแล้วโตเลยนะครับคุณผู้ชมต้นไม้นี่ปลูกแล้วโตเลยนะครับปลูกเร็วโตเร็วนะครับเห็นไหมครับนี่ อันนี้น่าจะปลูกได้สักปีนึงนะครับนี่ต้นไม้เล็กๆในเรานี้นะครับนี่ครับมีพายุงด้วยนะครับ อ่าอันนี้ที่เป็นแหวกแนวออกมากว่าเพื่อนนี่จะเป็นสะเดาน่าจะเกิดเองนะครับ โอ้แต่สะเดาต้นนี้ดูสิครับก็แตกออกเห็นไหมครับ อือหือ แตกแบบอู้ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะดูก็แตกออกแบบ อู้แข็งนะครับแกะไม่ออกนะครับนี่ เนี่ยอยู่กลางนะครับ ขนาบข้างสองข้างด้วยต้นยางนานะครับ เนี่ย เออถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับ อย่างเท่นะครับ <laughs> และต้นนี้ครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับ นี่ ก็คือต้นพะยูงใหญ่ครับคุณผู้ชมนี่ พะยูงนะครับนี่อุ้ยอย่างงามนะครับ เนี่ยเอ็นไปนะครับเขาเอ็นไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่นะครับ เนี่ย เส้นรอบวงไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบนะนี่ผมว่านะต้นนี้นะครับใหญ่นะครับคุณผู้ชมลองเทียบกับเสาดูนะครับ นะ ก็จะมีต้นยางนาอีกนะครับสามสี่ต้นเรียงไปนู่นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีต้นสักครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูต้นสักนะครับ นี่ เรียงเป็นทิวแถวนะครับอันนี้น่าจะ สามปีนะครับผมไปถ่ายต้นไม้สามปีต้นสักก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นสองปีเนาะถ้าถ้ามันโตเร็วนะครับนี่ครับ เรียงกันไปนะครับประมาณสิบต้นนะครับสวยนะครับ ชื่นชมนะครับสำหรับท่านผู้บริหารโรงเรียนแห่งนี้นะครับที่ ให้ความสำคัญกับต้นไม้นะครับ เอาต้นไม้มาปลูกเพื่อให้สร้างร่มเงาให้กับเด็กๆให้กับเยาวชนนะครับ โอกาสที่ ต้นไม้ที่จะเติบโตนะครับ มีมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าปลูกในโรงเรียนเนี่ยเนาะ คนไหนจะตัดนี่ก็ต้องคิดแล้วแหละว่า มันจำเป็นไหมที่จะต้องตัดนะครับเพราะว่า มันเป็นสถานที่ราชการนะครับ ก็ถ้าปลูกไว้นะครับตรงนู้นก็มีนะครับคุณผู้ชม ก็จะได้ใช้ประโยชน์นะครับจากจากต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูต้นนี้นะครับ มีป้ายบอกด้วยว่าว่าเป็นจามจุรีพระราชทานครับคุณผู้ชม นะครับมีการล้อม รั้วไปด้วยนะครับแสดงเห็นความสำคัญของ ต้นจามจุรีต้นนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ต้นใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ครับต้นจามจุรีเนี่ยนะครับ บางคนก็เรียกชื่อ อื่นๆนะครับต้นก้ามปูก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับฉำฉานะครับ จุดเด่นเขาก็คือว่าไอ้ไอ้ใบเหล่านี้นะครับเอาไปทำปุ๋ยได้อย่างดีเลยครับใบจามจุรีนี่ครับนี่ เนี่ยพวกใบพวกอะไรนี่ครับ ผมเห็นในไอ้ในไอ้ถุงไอ้ที่เขาขาย ดินปลูกนะครับ ถุงละสิบบาทนะครับ ก็จะมีไอ้ใบจามจุรีเนี่ยแทรกอยู่เยอะมากนะครับเอาไป กวาดกวาดเอาไปขายนะครับได้นะครับได้เงินเหมือนกันนะครับ นี่ครับ จามจุรีใหญ่นะครับ งามนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นทิวอโศกนะครับอุ้ยสวยมาก ว่าทำไมผมชอบโรงเรียนนี้จัง นี่ครับทิวอโศกแล้วก็จะมียางนานะครับ ยางนาก็จะมีที่ให้เด็กนั่งเนาะข้างล่างนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นสนามเปตองนะครับสนามเปตอง เห็นไหมครับ ใต้ต้นยางนานี่นะครับ คณะครูนะครับ ผู้บริหารก็จะมีการนำเก้าอี้นะครับ ชุดม้านั่งมาให้เด็กๆได้นั่งนะครับ เด็กๆเขาก็จะสามารถที่มานั่งเล่นนั่งกินข้าวกินน้ำนะครับ หรือว่าจะอาจจะมาเล่นดีดลูกแก้วเนาะทุกวันนี้คนดีดกันไหมไม่ลูกแก้ว <laughs> นะครับนะนี่ครับ หรือว่าจะมานั่งเชียร์ฟุตบอลก็ได้อ่ะอ่าโอเคนะครับเห็นไหมครับสวยๆเลยอันนี้ก็ยางนานะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้นะครับผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ประทับใจมากที่ได้มาโรงเรียนแห่งนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ